สวัสดีท่านพ่อแม่พี่สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Brookhaven ซึ่ง map แบบนี้ผมก็บอกได้เลยว่า เป็น map ที่ผมชอบเล่นมากที่สุด แล้ววันนี้เรามาทำอะไรใน map นี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ในเกมนะครับ แล้วเกมก็ อ่ะ เอาเป็นว่ามันแหลกแล้วกัน โอเค มาที่กิจกรรมแรกนะครับท่านผู้ชมอันอ๋อมันไม่ใช่กิจกรรม อันนี้งาน อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเคท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ยุงกัดขาผม ขออนุญาตตัดวิดีโอแป๊บเดียวเอาโอเคครับท่านผู้ชม เอ่อ ผมดูแล้วเนี่ย เอ่อ ผมทำอะไรไม่ได้งั้นก็จะจะมี อี พี สองแหละเพราะว่าตอนนี้ผมยังงงอยู่ว่ามันต้องทำยังไงเว้ยเดี๋ยวอู้ประตูวาร์ปวู้ของดีเลยท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ